Foru นิยายเสียงสถานีนิยายนอกกระแส ภูมิใจเสนอ Astronomy มหานวดารา นิยาย sci-fi ล้ำยุคของเมเจอร์ทอม ตอนที่ เจ็ดสิบ พิฆาตจอมมาร สถานที่ยานไซคลอปสูงขึ้นไปอีกสี่ชั้น บุรุษหน้ากากเหล็กพาแคซิโอเปียกับโครินัสลัดเลาะหลบสายตาศัตรูไปจนถึงยานของเขาบนลานจอด แต่พอจะขึ้นยานทหารข้าศึกก็โผล่ออกมายิงยานลำนั้นระเบิดเป็นจุณไปต่อหน้าต่อตา ทั้งสามคนกระเด็นไปคนละทิศละทาง ด้วยคลื่นกระแทกของแรงระเบิด เมื่อทำลายยานผู้บุกรุกได้แล้ว พวกทหารฟีบัสก็ตามเข้าไปยิงถล่มเจ้าของยานกับผู้ติดตามหมายจะสังหารให้สิ้น ชายสวมหน้ากาก ควงดาบเป็นโล่กันกระสุนทั้งหมดไว้ พลางตะโกนบอกอีกสองคนให้หนีไป ยานช่วยชีวิตอยู่โน่น รีบหนีไป ข้าจะต้านพวกมันไว้เอง เขาชี้ไปที่ทางรอด แล้วเข้าไปประจันบานกับพวกศัตรูช่วยถ่วงเวลาให้ พลังฝีมือบุรุษหน้ากากเหล็กเหนือชั้นกว่าที่คิด ถึงไม่ลงมือฆ่าใคร แต่ก็รับมือศัตรูจำนวนมากได้สบาย โครินัสเห็นฝ่าบาทมัวแต่สองจิตสองใจ ก็รีบเข้าไปเตือนพระสติ พวกมันแห่มากันใหญ่แล้ว รีบเผ่นกันเถอะฝ่าบาท เขาไม่พูดเปล่า แต่ถือวิสาสะ คว้าแขนพระนางพาวิ่งไปที่ยานฉุกเฉินที่อยู่อีกฟากทันที โดยไม่สนว่าจะทรงเห็นด้วยหรือไม่ แคซิโอเปียถูกลากไปทั้งๆที่ยังเหลียวหน้าเหลียวหลังห่วงคนสวมหน้ากากไปตลอดทาง โครินัสไม่สนอะไรทั้งนั้น รีบตรงไปที่แผงสวิตช์บนผนัง เพื่อเปิดประตูเข้าไปในยานฉุกเฉิน ซึ่งเป็นยานอพยพขนาดเล็กบรรทุกผู้โดยสารได้แค่สองที่นั่ง แต่ผู้หลบหนีทั้งสองก็ต้องหยุดชะงักและถอยหลังกรูด เมื่อราชาฟีบัสกับพวกปรากฏตัวขึ้นมาขวางหน้า จับตัวพวกมันไว้เดี๋ยวนี้ ทาทาริอัสแหกปากตะโกนสุดเสียง พวกทหารเกราะดำที่มาด้วย วิ่งกรูเข้าไปทำตามพระบัญชาอย่างแข็งขัน แคซิโอเปียตัดสินใจสู้ตาย พระนางกระโดดถีบไอ้ลิ่วล้อที่จะเข้ามาจับกระเด็นไป แล้วตามไปแย่งปืนมายิงกราดใส่ศัตรูแบบไม่เลือกหน้า โครินัสเข้าไปปลุกปล้ำแย่งอาวุธศัตรูมาได้เช่นกัน จึงเกิดการต่อสู้กันชุลมุน แคซิโอเปียหันปืนไปยิงใส่ทาทาริอัสหลายนัด แต่โทไบอัสที่อยู่ข้างๆบิดาตลอด ใช้ดาบป้องปัดได้ทั้งหมด แถมสะท้อนกลับไปโดนคนยิงจนล้มคว่ำปืนกระเด็นหลุดมือ โครินัสแค้นเคืองเหลือจะกล่าว สาดกระสุนใส่คนทำร้ายนายเหนือหัวแบบไม่นับ แต่ผลที่ได้รับคือถูกกระสุนเหล่านั้นย้อนมาทำร้ายตัวเอง จนล้มคว่ำขมำหงายไปอีกคน ขณะที่สถานการณ์ฝ่ายผู้หลบหนีกำลังย่ำแย่ อเล็กซีที่ออกอาละวาดไปทั่วยานก็โผล่มาเห็นเข้าพอดี เมื่อเห็นสองชีวิตที่อยู่ในความรับผิดชอบของเขา ถูกศัตรูทำร้ายเลือดตกยางออก เคนชิหนุ่มก็โกรธจัด ควงดาบเข้าไปฆ่าฟันไม่เลือกหน้า ล่อเอาฝ่ายตรงข้ามแตกพ่ายถอยร่นไม่เป็นขบวน ความดีใจทำให้แคซิโอเปียกับโครินัสลืมว่าตัวเองบาดเจ็บ ต่างลุกขึ้นคว้าอาวุธขโยกเขยกเข้าไปช่วยอเล็กซีเข่นฆ่าศัตรูเป็นการใหญ่ พริบตาเดียวพวกริ้วล้อทั้งหมดก็กลายเป็นศพนอนเกลื่อนกลาด โทไบอัสรู้ว่าสู้อเล็กซีไม่ได้ รีบพาพระบิดาถอยฉากเพื่อหนีเอาตัวรอด แต่อเล็กซีกระโจนข้ามหัวทุกคนไปขวางหน้าไว้ แล้วฟันฉับเดียวโทไบอัสขาแทบขาดล้มทั้งยืน ราชาฟีบัสโกรธที่ลูกชายคนโปรด ถูกฟันล้มไปต่อหน้าต่อตา ทรงยกพระแสงดาบคู่กายฟันใส่ศัตรูเต็มเหนียว อเล็กซียกดาบรับ แล้วถีบเปรี้ยงเดียว ประมุขฟีบัสกระเด็นหงายท้องหัวฟาดลงกับพื้นสลบเหมือด ฆ่ามัน แคซิโอเปียตะโกนสุดเสียง เพราะความตายของทาทาริอัสจะทำให้สันติภาพและความสงบสุขหวนคืนกลับมาได้ อเล็กซีตั้งใจจะฆ่าไอราชาชั่วล้างแค้นแทนอาจารย์อยู่แล้ว พอมีกองเชียร์ เขาก็ลงมือทันทีแบบไม่ลังเล หยุดนะ ยั้งมือก่อน บุรุษหน้ากากเหล็กพุ่งเข้ามาขวาง แต่อเล็กซีลงดาบไปแล้ว คมดาบจึงสับลงไปบนหน้ากากของคนที่เข้ามาขวางพอดี หน้ากากเหล็กกล้าแตกละเอียดกลายเป็นเศษเหล็กร่วงพลูลงบนพื้น แต่ก็ช่วย save ชีวิตคนใส่ไว้ได้ โอไรออน ทุกคนร้องออกมาพร้อมกัน เมื่อพบว่าชายสวมหน้ากากก็คือโอไรออนบุตรชายคนโตของราชาฟีบัสนั่นเอง โทไบอัสยิ้มออกมาได้ รีบลากขาเดี้ยงเข้าไปประคองพระเศียรดูอาการพระบิดาที่ยังนอนแน่นิ่งไม่ได้สติ ไว้ชีวิตบิดาข้าเถิด แล้วรีบไปจากที่นี่ ก่อนทุกอย่างมันจะเลวร้ายไปกว่านี้ โอไรออนออกหน้าขอร้องแทนบิดา และพยายามสรุปแบบบัวไม่ช้ำน้ำไม่ขุ่น อย่าไปฟังมันพระสหาย ฆ่ามันทั้งพ่อทั้งลูกเลย โอกาสถอนรากถอนโคนศัตรูแบบนี้ไม่มีอีกแล้ว โคเดนัตตะโกนแทรกขึ้นมา กจะกำจัดทั้งศัตรูตัวพ่อและศัตรูหัวใจในคราเดียว ไอ้ปากหมา เมื่อกี้ใครช่วยเจ้าออกมาลืมไปแล้วหรือไง แคสซี่พูดอะไรบ้างสิ ข้าขอร้อง ช่วยห้ามคนของเจ้าหน่อย โอไรออนตวาดโคดินัส แล้วหันไปทำตาโศกเชื่อมวิงวอนหญิงคนรัก คือข้าแคซิโอเปียได้แต่อึกอึกอักอัก เพราะในฐานะพระนาง เรื่องส่วนรวมต้องมาก่อนเรื่องส่วนตัว โคดินัสกลัวฝ่าบาทใจอ่อน รีบแอบสะกิดกระตุ้นอเล็กซีให้เร่งลงมือ หลีกไปโอไรออน วันนี้ไม่ว่ายังไงผมก็ต้องล้างแค้นแทนท่านอาจารย์ให้จงได้ อเล็กซีตัดบทสรุป และชูดาบประกาศปณิธานอันแน่วแน่ โอไรออนแค่นยิ้ม เจสันยอมถอยสักก้าวหนึ่งเถอะ อย่ากดดันให้ข้าต้องทำในสิ่งที่ไม่อยากทำเลย เขาขอร้องเป็นคำสุดท้าย และฝืนใจชักดาบออกมาเตรียมพร้อม อเล็กซีไม่ฟังเสียง โถมเข้าไปฟันที่คอราชาชั่วทันที โอไรออนจำต้องใช้ดาบปกป้องบิดาไว้ จึงหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องประดาบต่อกรกับเพื่อนรักทั้งที่ไม่เต็มใจเท่าไร แคซิโอเปียยืนตัวเกร็งทำอะไรไม่ถูก ได้แต่เบิ่งตามองเพื่อนรักกับชายคนรักรบราฆ่าฟันกันอย่างใจหายใจคว่ำ เมื่อเห็นฝ่าบาทห่วงใยคนรักเก่าจนออกนอกหน้า โคดินัสก็แอบหงุดหงิดเหลือกำลัง พอเห็นรอยจิ้งจกไต่ผนังเข้ามาหา นายกับบ่าวก็กระซิบกระซาบกันแป๊บหนึ่ง แล้วยูทูก็โดดหายไป โอไรออนเห็นความไม่ชอบมาพากล รีบกระหน่ำฟันคู่ต่อสู้ราวกับพายุบุกแคม หวังจะเผด็จศึกโดยเร็ว อเล็กซีตั้งรับมือเป็นระวิง แล้วตอบโต้ด้วยความรวดเร็วและรุนแรงไม่แพ้กัน ถึงคู่ต่อสู้จะเป็นเพื่อนรัก แต่เดิมพันของชัยชนะมันสูงเกินกว่าทั้งสองคนจะออมมือให้กันได้ สองยอดฝีมือแห่งยุค ต่อสู้กันอย่างดุเดือด งัดไม้ตายถูกกระบวนท่าออกมาฟาดฟันกันแบบไม่ยั้ง ทั้งฝีมือและความว่องไวที่คู่คี่สูสีกัน ทำให้ยากจะคาดเดาได้ว่าชัยชนะจะเป็นของฝ่ายใด ดาบไม่มีตา อเล็กซีกับโอไรออน ต่างหลั่งเลือดสังเวยคมดาบกันและกันคนละหลายแผล แต่ก็ยังฝืนสังขารออกอาวุธใส่กันอย่างเอาเป็นเอาตาย เมื่อเห็นเพื่อนกับชายคนรักบาดเจ็บเลือดโทรมกายไปตามๆกัน แคซิโอเปียก็มิอาจฝืนแข็งใจต่อไปได้ ทรงตัดสินใจจับลอยทาทาริอัสไป และขยับจะเข้าไปห้ามทั้งสองคน แต่ทันใดนั้นก็เกิดเสียงระเบิดดังขึ้นสนั่นหวั่นไหว แล้วยานไซคลอปก็เสียการทรงตัวเหวี่ยงคนในยานหัวทิ่มหัวตำกันทั่วหน้า ขณะที่ความแตกตื่นตกใจครอบงำทุกคน ก็ปรากฏเงาดำลึกลับ พุ่งเข้าไปจู่โจมอเล็กซีทางด้านหลัง เจสันระวัง แคซิโอเปียกับโอไรออนร้องออกมาพร้อมกัน อเล็กซีในร่างเจสันผวาหลบตามคำเตือน ปลายดาบที่กำลังจะปักลงกลางแผ่นหลังจึงพลาดเป้าไปอย่างหวุดหวิด ไอหมาลอบกัดก็คือไอ้คาสเตอร์จอมมารนั่นเอง อเล็กซีคำรามลั่น ทิ้งคู่ต่อสู้กระโจนเข้าไปไล่ฟันศัตรูตัวฉกาจด้วยความแค้นสุดชีวิตในเวลาไล่เลี่ยกัน ยูทูก็วิ่งปุเลงปุเลงไต่ผนังกลับมารายงานนายของมัน ข้าทำตามคำสั่งท่านแล้ว เรามีเวลาห้านาทีก่อนยานลำนี้จะอับปาง รีบเผ่นกันเถอะกัปตัน ไม่ทันขาดคำ ยานพระที่นั่งไซคลอปที่ถูกทำลายระบบการควบคุม ก็ถูกแรงโน้มถ่วงมหาศาลดูดหัวปักดำดิ่งลงไปพุ่งชนดาวพร็อกซิมาเซเว่น เสียงประกาศเตือนให้เริ่มขั้นตอนการอพยพฉุกเฉินของ เอ ไอ ดังก้องกังวานไปทั่ว สร้างความแตกตื่นโกลาหลให้กับคนทั้งยาน โครินัสซ่อนยิ้มไว้ในหน้า เขาสั่งยูทูให้ไปเปิดประตูยานอพยพ แล้วประคองฝ่าบาทที่ยืนพะวักพะวนห่วงหน้าพะวงหลังไปขึ้นยาน แคซิโอเปียชำเลืองมองโอไรออน แล้วหันไปร้องเรียกเจสัน เจสัน รีบเผ่นกันเถอะ ยานจะตกแล้ว แต่เจสันไม่สนใจ มุ่งมั่นจะฆ่าคาสเตอร์ที่วิ่งหนีออกไปจากลานจอดให้จงได้ พอฝ่าบาทประทับลงในยานอพยพ โครินัสซึ่งมียูทูอยู่บนบ่าก็นั่งประกบ แล้วปิดประตูเผ่นหนีออกจากยานแม่ทันที แคซิโอเปียใจคอไม่ดี เมื่อเห็นยานไซคลอปเกิดไฟลุกท่วมจากการเสียดสีกับชั้นบรรยากาศ ขณะร่วงลงสู่เบื้องล่างอย่างไร้การควบคุม แล้วพระนางก็ถอนใจโล่งอก เมื่อพบว่ายานอพยพอีกหลายลำ take off ออกมาจากยานแม่ได้ทันท่วงที อเล็กซีไม่สนตัวยานที่เริ่มพลิกหมุนหลายตลบควงสว่านเป็นใบไม้ร่วง เขาโหนคือปีนเพดานไล่ฟันคาสเตอร์ที่พยายามหลบหนีไปตลอดทาง เจ้าอยากตายหรือไง ยานจะตกแล้ว รีบแยกย้ายกันหนีเหอะ คาสเตอร์ตะโกนเตือนสติ มือหนึ่งยกดาบป้องปัดคมดาบคู่ต่อสู้ อีกมือเหนี่ยวท่อบนผนังไม่ให้ตัวเองตกลงไปในช่องทางเดินที่กลายเป็นปล่องตั้งฉาก เก้าสิบ องศาตามอาการหัวปักของยาน ใช่กูอยากตาย แต่ก่อนตายกูต้องกุดหัวมึงให้ได้ก่อนฮึ่ม อเล็กซีตวาดสุดเสียง พลางโหนท่อกระโดดถีบฝ่ายตรงข้ามกระเด็นตกลงไปฟาดฝาผนังเบื้องล่างที่สลับตำแหน่งมาอยู่แทนพื้น พอเห็นอีกฝ่ายทิ้งตัวปักดาบลงมาแทง คาสเตอร์ก็ตะเกียกตะกายหนีสุดชีวิต ไอ้บ้า มึงมันบ้าไปแล้ว ท่านราชครูด่าลงเล้ง ฝืนพันตูกับคู่อาฆาตทั้งที่ไม่เต็มใจเท่าไหร่ เออกูเป็นบ้า อย่าหนีสิวะ มาให้กูฆ่าซะดีๆ อเล็กซีแยกเขี้ยวยิงฟัน ฟันซ้ายป่ายขวาอุตลุด ขณะเดียวกันยานไซคลอปก็ถูกแรงโน้มถ่วงดูดดำดิ่งลงสู่เบื้องล่างใกล้แกนดาวเข้าไปทุกที ถ้าทั้งสองคนไม่เลิกตีกันและรีบหนีเอาตัวรอด งานนี้ได้ไปตีกันต่อในนรกแน่ ถึงดาวเคราะห์ดวงนี้จะเป็นก้อนก๊าซไม่มีพื้นผิวแข็งให้ชนหรือเหยียบ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่ายานไซคลอปหรือวัตถุอวกาศใดๆ จะพุ่งทะลุผ่านมันไปได้ เพราะแกนกลางของมันมีอุณหภูมิกับแรงกดดันสูงยิ่งยวด ทำให้ก๊าซไฮโดรเจนแตกตัวเป็นอิออน กลายสภาพจากก๊าซเป็นโลหะ แค่ชั้นไฮโดรเจนเหลวที่หุ้มแกนกลางอยู่ ก็มีแรงกดดันสูงถึง สามล้านเท่าของความกดอากาศบนโลกแล้ว บวกกับอุณหภูมิที่สูงถึง สามหมื่น องศาเซลเซียส ไม่ว่าอุกกาบาตหรือวัตถุใดที่พุ่งชน ต้องพินาศเป็นผุยผงในพริบตา อาเล็กซีไม่ใช่ไม่รู้ว่าจุดจบของยานลำนี้จะเป็นอย่างไร แต่หลังจากเสียลูกเมียไปเขาก็ไม่มีกระจิตกระใจจะอยู่ต่อ จึงตั้งใจจะกำจัดศัตรูให้ได้ ถึงตัวเองจะต้องตายก็ตาม ความเครียดทั้งหมดจึงไปตกกับคาสเตอร์ที่อยากอยู่ทำชั่วไปอีกนานๆ ยอดฝีมืออันดับหนึ่งแต่ใจฝ่อ จึงถูกเด็กรุ่นหลังไล่ต้อนล้มลุกคลุกคลานไปรอบยาน คาสเตอร์สู้พลางถอยพลาง กระทั่งไปจนมุมในห้องห้องหนึ่งที่บนผนังเต็มไปด้วยท่อก๊าซเรียงราย พอได้โอกาสมันก็ฟันท่อบนผนังให้ก๊าซพุ่งออกมาทำลายจังหวะและการมองเห็นของคู่ต่อสู้ แล้วเสือกดาบแทงทะลุอกเขาอย่างอำมหิต เสียงดังสนั่นราวกับแทงหยวกกล้วย เลือดสดๆพุ่งกระฉูดออกมาราวกับน้ำพุ แม้จะไม่เห็นศัตรู แต่อเล็กซีก็ใช้พลังเฮือกสุดท้าย ฟันสวนไปตามความรู้สึกสุดแรงเกิด คาสเตอร์เซถอยหลังไปหลายก้าว ก่อนลำตัวช่วงบนจะเลื่อนหลุดหล่นโคมลงบนพื้น ทิ้งช่วงล่างตั้งแต่เอวลงมายืนจังก้าเลือดพุ่งเป็นไฟพเนียง ปรมาจารย์ผู้ไร้เทียมทาน เหลือกตามองร่างกายตัวเองที่ขาดเป็นสองท่อนเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนขาดใจตายลืมตาโพลง หลังจากปิดบัญชีแค้นที่ยาวเป็นหางว่าวได้สำเร็จ อเล็กซีก็ทรุดลงไปนั่งจมกองเลือดอย่างปลอดโปร่งโล่งใจ ช่วงเวลาเดียวกัน แรงกดดันมหาศาลภายนอกก็เริ่มบดขยี้ลำตัวยานไซคลอปจนบิดเบี้ยวลั่นเปรี้ยไปทั้งลำ บ่งบอกว่ากาลอวสานกำลังใกล้เข้ามาทุกที แทนที่จะหาทางหลบหนีเอาตัวรอด อเล็กซีกลับนั่งเพิกเฉย แถมเร่งเวลาให้จุดจบมาถึงเร็วๆ เขาจะได้หลุดพ้นจากความเจ็บปวด และได้ไปอยู่กับเฮเลนในปรโลกสักที มัจจุราชไม่ทำให้อาเล็กซีผิดหวัง พริบตาเดียวหลังจากนั้นยานพระที่นั่งไซคลอปก็พุ่งชนใจกลางดาวพร็อกซิมาเซเว่นระเบิดตูมเป็นลูกไฟแตกกระจายไปทั่วทิศ แสงเพลิงสว่างจ้าที่ถาโถมเข้ามาจากทุกทิศทุกทาง คือภาพสุดท้ายที่อเล็กซีจำได้ ท่านใดอยากสะสมในแบบรูปเล่ม สามารถเข้าไปสั่งซื้อได้ตามลิงก์ที่แนบไว้ด้านล่างคลิปวิดีโอ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ